ทราบไหมครับว่าฉายาเจ้าแม่ Delivery ร้อยล้าน มีจุดเริ่มมาจากการนึ่งปูขายที่ระเบียงบ้าน
ฮะ
อืม
ริมระเบียงบ้านเหรอคะ
คือตอนแรกเลยอะค่ะเราอะเป็นเซลล์ใช่ไหมคะแล้วเราก็อยากทำธุรกิจส่วนตัวคือความฝันจริงๆอยากทำธุรกิจส่วนตัวแล้วมันก็แบบล้มลุกคลุกคลานมา
ค่ะ
ค่ะ
เรื่อยๆจนกระทั่งเราก็รู้สึกว่าทำอะไรนะที่มันแบบไม่ต้องออกจากงาน
อืม
ค่ะ
ก็เลยเอาปูของที่บ้านนะคะที่บ้านทำแพปูใช่ไหมคะก็เอาปูของที่บ้านอะมาขายให้กับร้านอาหารนี่แหละ
อืม
ค่ะ
เป็นพ่อค้าคนกลางก็ขายไปเรื่อยๆโดนกดราคาบ้างโดนยกเลิกออเดอร์บ้างมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าคือแบบเขาไม่รับของเราแล้วคือตัดเลยอะไรเงี้ยเลยคิดว่าเอาวันนี้กูไม่ยอมแล้วก็นึ่งแจกเพื่อนดีกว่า
อืม
อ่า
เพื่อนมีความสุขมากแต่คือเราเนี่ยก็แบบปาดน้ำตาทุกวัน
เข้าเนื้อตลอดเลย
ใช่ใช่ค่ะ
จริงๆทางนั้นก็ไม่ถูกเนอะทำไมเนอะ
มันเป็นเทคนิคการค้าตอนนั้นนะคะเราก็แบบเด็กใหม่ใน
ค่ะ
ค่ะ
วงการเนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้
ครับ เริ่มตอนแรกตอนเป็นเซลล์เงินเดือนประมาณเยอะไหมฮะ
ค่ะ
ก็เป็นหลักแสนเหมือนกันค่ะ
อ้าวก็เยอะแล้วทำไมถึงคิดอยากมีธุรกิจออกมาอีก
คือจริงๆแล้วอะค่ะ JQ ปูม้านึ่งไม่ใช่ธุรกิจแรก
ครับ
มีหลายธุรกิจแต่ว่าเจ๊งหมดแล้ว
ค่ะ
เจ๊งใช้คำว่าเจ๊งเลยเหรอ
แล้วก็เจ๊งจน ใช่เจ๊งแล้วแม่ก็จะบอกว่าแม่จะพูดทุกอย่างว่ามึงช่วย <laughs> หยุดทำธุรกิจส่วนตัวสักทีเถอะอะไรเงี้ย
คือไม่ต้องทำแล้วอะ
คือหยุดได้แล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าแต่ความสำเร็จของแต่ละธุรกิจอะค่ะมันทำให้เรายังอยากกลับไปทำ
โอ้ยคุณ ค่ะ
ค่ะ
อยู่
ครับ
เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ทำอะไรที่มันแบบเจ็บตัวน้อยที่สุดเอาของแม่ไปขายนี่แหละค่ะ
แล้วก็กลายมาเป็นแบบธุรกิจ Delivery เรียกว่าเป็นเจ้าแรกเลยค่ะ
ใช่ใช่
อืม
แล้วเริ่มจากการหาลูกค้ายังไงคะตอนนั้น
ค่ะ
คนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวค่ะสิ่งที่เราต้องมีเลยคือการมองหาโอกาส
ค่ะ
คือบอกว่าเอาปูที่นึ่งจากวันนั้นที่เป็นปัญหาไปแจกเพื่อน
ครับ
หลายครั้งมากเพื่อนเรากินกันทุกสัปดาห์ทุกวันอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งมีเพื่อนมาถามว่าปูนึ่งมีขายไหมวันนั้นนะคะการขายปูสดของเรามันเปลี่ยนไปในหัวว่าปูนึ่งขายได้เราก็รู้สึกว่า
อ๋อ
เราจะขายปูนึ่งจะเปิดร้านอาหารทะเล
อา
ความธุรกิจใหญ่ก็เริ่มจะมาอีกครั้งหนึ่งแม่ก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ก็เลยคิดว่าทำอะไรได้ก่อนตอนนั้นก็เลยคิดว่าเอาใบปลิวไปแจกช่วงเวลานั้นน่ะมันไม่มี
ค่ะ
Facebook หรือว่าอะไรที่แบบโปรโมทได้อย่างตอนนี้
ค่ะ
ค่ะ
เราจำได้ว่าเราอะขับมอเตอร์ไซค์แบบนั่งมอเตอร์ไซค์อะ list คอนโดบนเส้นลาดพร้าวรัชดาทุกอัน
ค่ะ
แล้วก็เอาใบปลิวไปหยอดตู้
อ๋อ
อือฮ
เพื่อให้คนในคอืนโดเห็น
อ
ขยัน
แล้วก็สั่งซื้อของเราเงี้ยก็เริ่มวางแผนเลยค่ะ
รู้จักเราอืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็ขายแบบส่งถึงบ้านเราก็ไปอ่านหนังสือเจอว่าธุรกิจ
ค่ะ
Delivery จะเติบโตในเมืองใหญ่
อืม
เราก็รู้สึกว่าเรามาถูกแล้วเราไม่เปิดร้านแล้วเราจะไปทางนี้
อืม
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เราเป็นเซลล์เราก็จะมีความรู้ว่าต้องทำให้คนรู้จักว่าเราอยู่ตรงไหนขายอะไรเงี้ยก็จากเพื่อนซื้อก็เริ่มมีคนอื่นซื้อคนในอพาร์ตเมนต์ซื้ออะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้เริ่มมาใช้ Facebook
อา
ก็คือสั่งปูจากคุณแม่มา
ใช่
แล้วก็นั่งนึ่งเอง
ใช่นึ่งแล้วก็
ที่ระเบียง
คือใช้ซึ้งที่จับได้ตอนของขวัญปีใหม่
โอ้โฮ
แล้วก็ไอ้ที่ปั่นน้ำจิ้มมาได้จากงานแต่งงานน้องสาวที่เหลือ
โอ้
คือเราเริ่มจากอะไรที่มีอ่ะก่อน
ที่มี
ใกล้
เลย
อยู่แล้วเลย
ตัว
ใช่ใช่ใบปลิวเราก็ไม่ได้จ้าง
ค่ะ
ค่ะ
เราใช้ปรินเตอร์ปริ้นทั้งคืนเลยให้มันทำงานของมันทั้ง
อืม
ปื๊ดๆๆๆไป
คืนแล้วเราก็ เข้าไปแจก
แล้วเห็นบอกว่ามาเจอช่องทางทางเฟซบุ๊กนะคะแล้วก็ add เพื่อนไป
อืม
จน เพื่อนบล็อกเราอีกทำไมคะ
<laughs>
คือเราอ่ะก็ไม่รู้ว่า Facebook อ่ะคือไม่รู้อะไรในเรื่องของ Facebook เลยแล้วก็สมัคร
ค่ะ
Facebook ปุ๊บ
อืม
เราก็มันกว่าขายมันกระแจกใบปลิวอ่ะเพราะว่าเราไม่ต้องออกไปไหนทำงานด้วย
มันสนุกอะ ค่ะ อ๋อ
ก็ add เพื่อนไปด้วย
ค่ะ
กดเลยกดเลยกดใหญ่เลย
ใช่คือสมัครใหม่เขาห้าม add เพื่อนเกิน 15 คน
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
วันนั้น200 คนบล็อกไป7
อุ๊ย
วัน
<chuckles> เฟซบุ๊กบล็อกเรา
ก็ ใช่ก็รอ
ค่ะ
ก็ add ใหม่ก็บล็อกไปอีก7วันคราวนี้ด้วยความที่เป็นเซลล์ต่างประเทศส่งอีเมลไปด่า
อืม
Facebook เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ว่า
อุ๊ยเดี๋ยวส่งภาษาอังกฤษ
ฉันไม่ได้เป็นอาชญากรอะไรเงี้ยฉันขายปูอะไร
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อนี่ เปลี่ยน Facebook เปลี่ยนกฎเพราะพี่โอ
ใช่ ใช่ไหมเป็นจุดเริ่มต้นเราก็เลยทำขายทางออนไลน์ทาง
ค่ะ
Facebook เหรอคะขายยังไงตอนนั้น
คือพอขาย Facebook ก็จะโพสต์ขายแบบเมามันมากเพื่อนก็บล็อกหมดเลยค่ะคนก็เริ่มบล็อก
ค่ะ แบบไม่เอาฉันไม่รู้จัก
แล้วก็เริ่มมีคนมากระซิบว่ามันมี Fanpage ด้วยนะรู้หรือเปล่า
อา
แต่พอ Fanpage มัน add ใครไม่ได้แล้ว
เพื่อนจะได้ไม่จำกัด
ครับ
ใช่มันจะได้ไม่จำกัดก็เลยลองทำใน Fanpage เลย
ค่ะ
ใช่
แล้วหลังจากนั้นหลังจากที่เราเริ่มทำ Fanpage ขายดิบขายดีมากจนทาง Facebook เขาต้องมาขอสัมภาษณ์เราอะ
คือ Facebook อะค่ะเขามี Facebook ไว้เพื่อเป็นเพื่อนกันแ
ค่ะ
ครับ
ต่ประเทศไทยอะค่ะเราแชทกันซื้อขายได้
ขายของได้
แล้วทาง Facebook ประเทศไทยอะก็ถามว่าทำยังไงต้องการให้ปรับอะไรไหมแต่ทาง
ค่ะ
Facebook ที่อเมริกาค่ะไม่เข้าใจ
อา
ก็เลยบอกว่าเขาก็เลยพาทีมวิศวกรทั้งหมดมาที่ JQ
ฮึ
เพื่อดูว่าการซื้อขายประเทศไทยอะคือ
เจ๋ง
ค่ะ
เราแชทกันนะอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เอา
เฮ้ย
อา
มาดูแล้วเขาก็ปรับมาทำเป็น
ค่ะ
Facebook Shop แล้วก็
แล้ว
ค่ะ
วันนั้นฝรั่งเต็มร้าน
เต็มใช่มาแล้วก็แบบ
โอ้โฮ
เฟซบุ๊กเปลี่ยนเพราะเรา
มาดู call center ใช่
มันยิ่งใหญ่นะคะ
เออนี่ทีมงานอเมริกาส่งมาเลย
ใช่ใช่
ใช่
วันนั้นงงเลยเอ้ยผมมันตอนใน Facebook คือเหมือนคนใช้ทั่วโลกอ่ะ
ค่ะ
ใช่เขาก็ประสานงานแล้วก็ขอเข้ามาดูอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เข้ามาดูคือเขาไม่เข้าใจว่าคือประเทศเขาจะเป็น add to cart
อา
ครับ
แต่ประเทศเราคือแบบปูทุบด้วยกุ้งไม่
ค่ะ
ก็คือสั่งซื้อทางแชทอะ
แกะอะไรเงี้ย
อาแชตกัน
ใช่
กัน
เลย
เอาแบบ
เลยนะ
ขายกันเลย
นึ่ง 3ตัว
สด
แบบ
ค่ะ
หนึ่งตัวอะไรเงี้ย
สด 1ตัวเคยขายได้วันหนึ่งเป็นล้านนะคะ
โอ้โฮ
จริงไหมคะ
ในยุคแรกๆนั่นเหรอ
วันแม่จะเป็นวันที่แม่ทุกคนหยุดทำกับข้าว
ครับ
ค่ะ
ก็จะมาสั่งปูที่เราวันแม่เนี่ย เคยขายได้สูงสุด1 ล้านบาท
ใช่
กิจการก็ดีขึ้นดีขึ้นนะคะแต่
ค่ะ
ครับ
ว่าเห็นว่าก็เกิดปัญหาอีกพอขายดีปุ๊บเราก็ย้ายจากทำที่ระเบียงมาทำในบ้านแล้วมันเกิดปัญหาอะไรคะพี่โอ
ตอนนั้นมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะขายดีคือเราอะอยู่อพาร์ตเมนต์ซึ่งห้ามใช้แก๊ส
ค่ะ
ทำอาหารแหละ
ห้ามทำอาหารคือเราทำทุกอย่างที่เขา
อ๋อ
ทำทุกที่เขาห้าม
มีกฎ เราก็เลยต้องย้ายออก
ค่ะ
คราวนี้พอเราย้ายมาเราได้บ้านที่แบบดีมากคือเหมือนกับเอาเงินที่ทำช่วงแรกเนี่ย
อืม ค่ะ
มาลงทุนทั้งหมดเลยเพราะ
มาลงเลย
อืม
ว่าเรารู้ว่าตรงนี้จะเป็นฐานที่มั่นของเราแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ปรากฏว่าพอเปิดวันแรกอะค่ะก็คือมีการร้องเรียนเพราะว่าเผากุ้งมันมีกลิ่น
อืม
หมึกไข่แดดเดียวมีกลิ่นทอดมีควันอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอ
ค่ะ
อืม
มอเตอร์ไซค์มากันเยอะๆเสียงดัง
อา
ของเรานี่ก็คือแรงมากในระดับที่แบบว่ามีตำรวจมาเลยอะไรเงี้ยค่ะก็คือต้องหยุดขายวันนี้เดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าทุกปัญหาที่เกิดขึ้น
อ๋อ
ค่ะ
มาค่ะเราจะต้องเรียนรู้จากมันนอกจากที่มันมาสร้างความเดือดร้อนให้เราเราก็ต้องเรียนรู้ปรากฏว่าอ๋อบ้านเดี่ยวหรือว่าบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยมันทำกิจการไม่ได้
ครับ
เราก็เลยไปหาอาคารพาณิชย์
อืมจากระเบียงบ้านย้ายมาบ้านแล้วก็ย้ายมาอาคารพาณิชย์ก็ยังมีปัญหาอีกเหรอคะ
ใช่ค่ะคือจริงๆอาคารพาณิชย์เนี่ยทำกิจการได้
อืม
ค่ะ
แต่ว่าก็จะเจอปัญหาเรื่องที่จอดรถ เพราะว่าอาคารพาณิชย์ทั่วไปไม่มีที่จอดรถคือ
ค่ะ
อืม
พอรถมาส่งกุ้งเนี่ยค่ะโดนล็อกล้อ
เอ้า
เอารถมาส่งปูปุ๊บโดนล็อกล้ออะไรเงี้ยค่ะหรือว่าลูกค้ามาจอดรับของเนี่ยค่ะก็จริงๆแล้วก็เราจะต้องหาถ้าเกิดว่าจะแก้ปัญหาตรงนี้คือต้องหาอาคารพาณิชย์ที่มันมีที่จอดรถ
อา ค่ะ
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ไหนคะ
อืม
ตอนนี้ย้ายไปอยู่ครัวกลางแล้วค่ะเป็นดินแดนอันไกลโพ้นห่างไกลผู้คน
ไม่มีผู้คน
ไม่มีผู้คน
ไม่มีปัญหา
ไม่มีการล็อก
ซ้ายมีคน
แน่นอน
ล้อ
ขวาไม่มีคน
ค่ะ
ค่ะ
ที่จอดรถเยอะแล้วก็สามารถที่จะแบบส่งเสียงได้
อ๋อ
ส่งกลิ่นได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะแต่ว่าปัญหามันยังไม่ได้หมดแค่นี้มีปัญหาเรื่องของของสดที่มัน
อา
ใช่
หมดอายุเร็ว
ใช่
เหลือ
อืม
คืออันนั้นเป็นการแบบพลาดวันนั้นเราสั่งปูมาประมาณ500โลแล้วขายไม่หมดเหลือประมาณ300 โล
ค่ะ เยอะมาก
300โลขายไม่หมดก็โทรหาแม่แม่ก็เลยบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวจะมาแกะเนื้อทำน้ำยาปู
โอ้โห
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นขนมจีนน้ำยาปู
อ๋อ ได้เมนูใหม่ขึ้นมาเลย
ได้เมนูใหม่แม่บอกว่าเดี๋ยวฉันจะใช้วิชาตอนสมัยเป็นสาวๆมาทำให้อะไรเงี้ยขายดีมากคือ
ขายดีมากเลยเหรอ
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนกรุงเทพจะแบบแตกตื่นกับขนมจีนน้ำยาปูขนาดนั้นอะไรเงี้
ครับ
ค่ะ
ยวันแรกอะขายได้600ชุด
อยากรู้ว่าอย่างแบบช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะเห็นว่าโควิด2รอบเนี่ยต่างกันฟ้ากับเหวเลยเหรอพี่โอ
ใช่ใช่คือว่าจริงๆใครรอดโควิดไปได้ก็
ค่ะ
สุดยอดนะ
รอดแล้วรอดทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย
อ้าวแต่จริงๆนิดหนึ่ง
รอดแล้วนะ
แล้วมัน
ผมว่าช่วงโควิดจริง
ค่ะ
Delivery มันน่าจะดีสิครับ
มันน่าจะดีมากใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เหรอฮะหรือยังไง
เป็นยังไงคะพี่โอ
รอบแรกนี่ดีเลยค่ะ
อ๋อ
อ่า
รอบแรกนี่แบบ
หมายถึงรอบแรกดี
ดีมากเหมือนคนเอาตังมาโยนใส่บ้านคือ
ค่ะ
JQ เป็นอะไรที่ปรับตัวเร็วมากเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
เราอยู่กับของสดที่อายุสั้น
ครับ
คือเราศึกษาเรื่องของโควิดมาตั้งแต่อู่ฮั่นแล้วเราก็พยายามดูว่าประเทศอื่นเขาทำยังไง1 2 3 4 5เราก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเกิดอาหารพร้อมทานมันขายไม่ได้แปลว่าคนจะต้องตุนและหอยจ้อเราตุนืได้กุ้งแช่แข็งเรา
อ ม
ก็
ทำได้
อื
ทำเป็นแช่
ปูกระป๋องเราทำได้
ม
เราก็เตรียมรอคือปูกระป๋องเนี่ยเราดีลเสร็จก่อนหน้าที่จะเกิดโควิดแค่ประมาณเดือนเดียวแล้วช่วงโควิดรอบแรกอะค่ะ เราขายจนแบบหมดโรงงานเลย
ขายปู
คือ
โอ
กระป๋องหมดเกลี้ยง
ใช่หมดเลยค่ะหมด
สุดย้อดอ่ะโควิดรอบแรกผ่านไปขายดิบขายดีแล้วรอบสองอะคะ
ค่ะ
รอบสองเหมือนขึ้นไปบนเวทีแล้วโดนต่อยน็อกลงไปเลยอะไรเงี้ย
โอ้
คือรอบ
ยังไง
มันต่างจากรอบแรกไงครับมันก็
สอง คือพอรอบเราก็รู้สึกว่าอุ้ยรอบนี้เราก็จะเตรียมตัวเหมือนรอบแรกแป๊บนึงเราเห็นข่าวอะค่ะว่าที่มหาชัยติด
ค่ะ
เอาแล้ว
700กว่าคนพอเช้ามาค่ะวันที่24 เนี่ยโทรศัพท์ทุกสายคือยกเลิกงานทั้งหมด
ค่ะ
แคนเซิลหมด
รู้เลยข่าวจริงเลย
เลยอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็วันนี้โควิดมันไม่ได้มาแค่คือมันไม่ใช่แค่การติดเป็นโรคแต่มันคือมาที่อาหารทะเลเลยเพราะมันติดจากแหล่งขายอาหารทะเลเราก็ต้องกลับมาแก้ปัญหาว่าทำยังไงหนึ่งอันดับแรกเลยหยุดขายเมนูดิบทั้งหมดเช็คว่าลูกค้ากลัวอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลัวว่าอาหารไม่สดกลัวเราไม่สะอาดมากพอกลัวเราไม่มาตรฐานเพราะว่าเราเป็น Delivery ก็เชิญเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเขตเข้ามาแล้วก็มาตรวจมาแนะนำว่าเราควรทำอย่างไร
แต่เห็นว่าเพื่อนร่วมธุรกิจ ถึงกับบางคนนี่เสียน้ำตากันเลยทีเดียว
ปาดเลยนะคะ
ค่ะ
มีวิธีช่วยเขาเห็นบอกได้ไปช่วยเขาด้วย
ใช่
ยังไงคะ
ใช่ใช่
ช่วยเขายังไงบ้างครับ
คือเราต้องใช้กุ้งประมาณวันละ1
เทศกาล
ตันเนี่ยเขาขายไม่ได้เลยเราก็เลย โทรไปหาพี่ๆดาราอะไรเงี้ยว่าช่วยหน่อยช่วยแบบลงประชาสัมพันธ์ให้หน่อยกุ้งจะแบบมาลดราคาที่เรา
ค่ะ อืม
เราก็จะให้เขาเอากุ้งมาขายสดๆที่ JQ คือ JQ เป็นแค่คนรับออเดอร์ให้แล้วก็เอาเงินสดคืนเขากลับไป
ค่ะ
แต่จริงๆที่ผ่านมาเนี่ยพี่โอก็เจอแบบอุปสรรคมาเยอะเหมือนกันนะคะกว่าจะแบบมีปัญหานู่นแก้ไปตลอดอยากรู้ว่า มีการท้อบ้างไหมคะแล้วมีวิธีการคิดยังไง
คือมีคนหนึ่งอะค่ะที่เป็นนักธุรกิจเขาบอกเราว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยคือคนที่ต้องอยู่กับปัญหาให้ได้
ค่ะ
อืม
แล้วเราต้องสนุกกับการแก้ปัญหาทุกวันเราก็แก้ปัญหาไปเรื่อยคือเวลาที่ปัญหาเกิดเนี่ยเราจะต้องถามก่อนว่าปัญหาเนี้ยนอกจากสร้างความลำบากให้เราแล้วเนี่ยเราเรียนรู้อะไรกับมันได้
ค่ะ
อื
เราพัฒนาอะไรไปต่อได้อะไรเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าอ่ะท้อได้นะแต่ว่าอ่ะลุกขึ้นต่อสู้
ม
เคล็ดลับที่ทำให้ทุกวันนี้เราประสบความสำเร็จคืออะไรคะ
จริงๆแล้วอะค่ะพอเวลาที่เราเกิดปัญหาคือทุกธุรกิจมีปัญหาเหมือนกันหมดแต่ว่าเราต้องไม่ยอมแพ้ทำสิ่งที่เรามีให้ดีก่อน
ครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ทำอันใหม่หาช่องทางใหม่อย่างเงี้ยมันก็จะเกิดแบบช่องทางอื่นๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแอบรู้มาว่าที่ประสบความสำเร็จแบบนี้ค่ะเพราะพี่โอเป็นคนชอบส่วนหนึ่งคือชอบอ่านหนังสือด้วย
คือจำได้ว่าตอนเด็กมัธยมอะ
ครับ
คือชอบอ่านหนังสือประวัติของนักธุรกิจอะทั้งหมด
อ๋อ
อา
โอ้โ
ทุกคนเลย
ตรง
ห
ที่อ่านที่เราชอบมากๆคือคุณต๊อบอิทธิพัฒน์ก็คือเขาจะ
เลย
ค่ะ
แบบสอนเราเรื่องของการ